เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่น่าอัศจรรย์ของอาจารย์ช้าง จิตรประภัสสร อดีตมือกลองวงทีโบน ผู้ที่สัมผัสเรื่องราวของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน เกจิดังภาคอีสาน จนเป็นที่บอกต่อ ล่าสุดออกมาเล่าเรื่องราวว่าครั้งหนึ่งหลวงปู่สวงท่านเคยมาปรากฏกายเนื้อ สอนวิชาตรงๆ พร้อมบอกวิธีการเข้าถึงและบูชา เตรียมจัดสร้างองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ให้ผู้ที่ศรัทธาได้เข้ามากราบไหว้ พร้อมเรื่องราวความปังของอาจารย์แม่จิตที่มีโชคจากหลวงปู่สวง ซึ่งงานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไร เราไปฟังพร้อมกัน โดยการเปลี่ยนแปลงเพื่อชีวิตที่ดีกว่าดึงดูดโชคลาภเข้ามาทุกทิศทุกทาง เห็นทันตาใครจะมารอดใต้ฐาน หลวงปู่สวงรับโชคลาภใกล้วันหวยออกก็จะได้เฮงด้วย ก็สามารถติดตาม Facebook อาจารย์ช้าง จิตรประภัสสรได้
ครับสวัสดีครับผมป๋องทีโบนไงฮะ เนี่ยผมวงทีโบน เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหมฉันเก็บเอาไว้ให้เธอนะทุกคนเนาะอ่าผมว่านะถ้าคนอายุสี่สิบขึ้นผมว่าต้องต้องต้องจำผมได้นะไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็นะครับ ทำไมผมจึงนะครับมาผูกพันกับหลวงปู่สวงผมต้องย้อนหลังกลับไปนะครับเมื่อประมาณเนาะเอ่อเกือบสามสิบปีละนะครับเมื่อเกือบสามสิบปีแล้ว หลวงปู่สวงตามหาผมครับ หลวงปู่สวงตามหาผม นะครับแล้วตอนนั้นผมก็ได้ไปเนาะก่อนก่อนจะเป็นวงทีโบนต้องบอกอย่างนี้ครับผมได้ศึกษานะครับคุณปู่เป็นพราหมณ์ครับได้ศึกษาในเรื่องของเนาะ พราหมณ์ฮินดูนะครับในเรื่องของพลังเทพแล้วก็เรื่องของจิตวิญญาณนะครับที่อินเดียมาก่อนแล้ว แล้วก็ณตอนนั้นนะครับเมื่อประมาณสัก เด็กๆอะนะสาม สี่สิบกว่าปีอะนะครับสี่สิบโอ้ยร่วมห้าสิบแล้วนะนะครับก็ยังไม่มีในเรื่องของตรงนี้เลยเรื่องเกี่ยวกับ ยานพิเศษสัมผัสหมอดูอะไรอย่างเงี้ยมันยังไม่ดังๆนะครับก็มาเล่นดนตรีครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของดนตรีแนวเลเก้และทีโบนเมื่อกี้ที่ผม ผมร้องให้ฟังไปแล้วนะครับ แล้วมีวันวันหนึ่งครับ ผมก็ ไปร้านเพื่อนที่เปิดคาราโอเกะนะครับร้านเพื่อนเปิดคาราโอเกะเขาก็เชิญไปนะร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเป็นเกียรติเขาอะแล้วอยู่วันหนึ่งเขาก็บอกว่า นะครับ ป๋อง ดูรูปนั้นดิ รูปหลวงพ่อ ที่กำลังเหมือนคุกเข่าชันเข่าอะนะครับ เนี่ยองค์เนี้ย เขาผูกพันแกเองนะเว้ยแล้วบอกโห หลวงพ่อองค์นี้เหรอ หลวงพ่อคูณเปล่าเนี่ย เขาบอกไม่ใช่ ถ้าหลวงพ่อคูณเนี่ยเจอเนี่ยต้องวิ่งมานะครับ วิ่งมากราบเท้าเลยอ่ะโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ เพราะเมื่อสามสิบกว่าปีเราต้องรู้จักหลวงพ่อคูณครับนะครับเพราะดังมากๆนะครับเรื่องไอ้โรงงานเฮดเดอร์อะไรเนี่ยนะใช่ไหมตุ๊กตาผีที่แบบเฮ้ยคนกระโดดตึกมาแล้วไม่ตายณชั่วโมงนั้นคิดถึงหลวงพ่อคูณอย่างเดียว แต่เขาบอกว่าหลวงพ่อคูณเจอต้องไปวิ่งอ่ะวิ่งไปกราบเท้าเลยอ่ะเราก็คิดในใจว่าโอ้ไอพี่คนนี้โม้ไม่โม้มึงก็กินยาดองเหล้าแล้วเพี้ยนแล้วอ่ะนะครับไม่ใช่อ่ะ เราก็ไม่เชื่อเขาก็เลยบอกว่าง่ายๆเลยนะครับ เอาธูปสามดอกมาลองกันนะครับจุดธูปสามดอกเลย ปักกระดินเลยปักไว้กระดินเลยนะครับและเดี๋ยวหลวงปู่จะไปหาเอง ผมไม่เชื่ออีกอ่ะ สงสัยไอ้นี่มันต้องเพี้ยนไม่เพี้ยนก็เมาไม่เมามันก็บ้าหรอวะนะครับก็ไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับก็ไปกับเพื่อนสองคน เพื่อนเป็นคนขับรถผมเป็นศิลปินนะก็ต้องมีคนขับรถคอยดูแลผมนะพูดง่ายๆนะครับไปด้วยกันสองคนเพื่อนก็ไม่ได้ดื่มอะไรหรอกครับผมก็ไม่ได้ดื่มเพราะว่าไปเป็นเกียรติเขาไงนะครับและนะครับตอนออกมานะครับเขาอยู่ตรงใกล้ๆนะครับวังสวนจิตรลดานะครับตรงนั้นเขาเรียกว่านะครับถนนสุโขทัยอ่ะนะครับ ตรงกับนะครับ โรงเรียนราชวินิต เลยไปก็จะเป็นสนามม้านางเลิ้งไงนะเลี้ยวโค้งมาครับ แทบจะไม่เชื่อสายตาครับนะครับเพราะว่าผมเห็นคนในรูปที่ผมบอกว่าหลวงพ่อคูณเนี่ยเขาไม่ใช่หลวงพ่อคูณนะตอนนั้นไม่รู้จักผมไม่รู้จักหลวงปู่สวงเลยนะครับ ท่านออกมา ใส่ชุดขาวนะครับและเล่นกับงูจงอาง ด้วยความสัตย์จริงนะครับผมพูดเนี่ยเนี่ยนะครับรายการถามถามมูตอบมูก็บอกผมก็ผมเป็นพราหมณ์นะผมต้องบอกก่อนเขาจะไม่สาบานกันแต่ผมเอาว่านักข่าวมาเต็มเลยนะครับเนาะพูดอย่างอื่นไม่ได้ผมขอสาบานแล้วกันสำหรับใครแล้วกันที่ไม่เชื่อผมขอสาบานว่าทุกคำพูดของผมเป็นเรื่องจริง นะครับหลวงปู่ นุ่งขาวห่มขาวและมาเล่นกับงูจงอางแล้วบอกเอ้ยอาจารย์ช้าง เมายาดองหรือเปล่าเพี้ยนหรือเปล่ามึงบ้าหรือเปล่าก็เพื่อนไปด้วยกันเนี่ยสองคนเห็นด้วยกันแล้วคุณจะว่ายังไงอะนะครับเพื่อนผมชื่อคุณตู่เนี่ยคนขับรถนะ เขาแทบจะหักรถชนกับสิบล้อเลยครับ เขาแทบจะแบบสติคุมสติไม่ได้เลยอะนะ ชนกับสิบล้อเลยประคับประคองจนเข้าไปนะครับ นอนพัก โอ้โห มันเหมือนจะ มันเหมือนอะไรไม่รู้อะนะตอนนั้นแบบ คุมสติไม่อยู่นะครับคุมสติไม่อยู่และอะไรเกิดขึ้น มากกว่านั้น หลวงปู่สวงไปหาผมจริงๆครับ ตอนนั้นนะตอนนั้นผมอยู่อ่าแฟลตเขาเรียกแฟลตข้าราชการสำนักนะเป็นแฟลตที่เหมือนเหมือนมันติดติดกันนะครับโอ้โหดูดูบารมีหลวงปู่สวงนะครับนะนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมฟังนะครับเนาะอยู่อยู่ดีๆนะครับรูปภาพก็หล่นลงมาโดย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 ไม่มีสาเหตุนะครับเนี่ยนะครับเนาะ ไม่ทราบครับณตอนนั้นผมบอกแล้วว่าณตอนนั้นชั่วโมงนั้นไม่มีใครรู้จักหลวงปู่สวงครับไม่มีใครรู้จักน้อยมากครับ นะครับรู้จักแต่หลวงพ่อคูณที่นั่งนะชันเข่านะครับและหลวงปู่ไปหาผมนะครับไปหาผมทะลุทะลุกำแพงเข้าไปเลยครับทะลุกำแพงแฟลตเข้าไปเลยครับเนาะบ้านแฟลตเราจะรู้เนาะเหมือนคอนโดทะลุเข้าไปครับและนะครับโยนพระสมเด็จให้ผมหนึ่งองค์ครับเนี่ยผมยังใส่อยู่เลยเนี่ยเมื่อกี้รายการก็โชว์เนี่ยขอโชว์อีกทีแล้วกันนะครับเนี่ยนะครับนี่ครับนะครับสมเด็จวัดระฆังแล้วท่านรู้ด้วยนะท่านบอกว่า เองอ่ะชอบสมเด็จวัดระฆังก็โยนให้หนึ่งองค์ด้วยสัจจริงครับ นะ ตั้งแต่นั้นท่านก็มาบอกผมนะครับว่าท่านจะละสังขารแล้วเราก็ไม่เชื่ออีกเพราะอะไรบางคนก็บอกหลวงปู่สวงเนี่ยมีอายุยืนยาวเป็นพันปีอะ บางคนก็บอกห้าร้อยปีเฮ้ยแล้วอยู่ๆทำไมหลวงปู่สวงท่านจะมาบอกว่าท่านจะละสังขารผมก็ไม่เชื่อนะ ณวันนั้นก็ไม่เชื่อไม่เชื่อท่านจนท่านมาบอกหลายครั้งหลายครั้งเข้าเฮ้ยเราก็เริ่มคิดแล้วเฮ้ยทำไมวะ พระท่านจะมีศีลท่านก็มุสาไม่ได้อะโกหกไม่ได้เนาะพอพอท่านมาบอกว่าให้ไปรับสังขารนะลูก นะครับไปรับสังขารนะลูกมาทุกครั้งทุกครั้งที่สอนกรรมฐานนะครับพาธุดงค์ท่านก็จะมาบอกอย่างเงี้ยบอกอย่างเงี้ยบอกอย่างเงี้ยนะครับ จนเอ้ยเริ่มเปิดใจละอ้าวเชื่อก็เชื่อไว้ ท่านก็บอกเลยว่าท่านจะละสังขารนะครับในปีสี่สองถึงสี่สามเนี่ย นะเดือนกันยาท่านบอกไว้อย่างนี้แหละบอกไว้เป๊ะเป๊ะเป๊ะแล้วก็เป็นตามนั้นเลยครับ หลังจากนั้นให้ผมเนี่ยเนาะไปเชิญศพเชิญสังขารนะแต่ผมก็ยังเด็กอยู่นะตอนนั้นนะยี่สิบกว่าๆจะไปเชิญอะไรครับเป็นไปไม่ได้เพิ่งจะไปไว้ที่ไหนล่ะวัดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีก็ ไม่ได้ทำตามที่ท่านพูดครับท่านก็เลยนะครับท่านก็เลยนะมานิมิตนะครับมาบอกนะพูดง่ายๆนะให้สร้างหุ่นขี้ผึ้งนะครับที่นะครับเรียกว่าเหมือนที่สุด นะครับผมก็ไม่รู้อีกเฮ้ยตายห่าแล้วเว้ยกูจะไปสร้างที่ไหนวะที่มันเหมือนที่สุดท่านบอกไม่ต้อง เดี๋ยวปู่พาไป จนไปเจออาจารย์ท่านหนึ่งครับ ที่เก่งมากท่านเหมือนเป็นจอมยุทธเลยอ่ะท่านก็บอกเลยว่า ทำให้ไม่คิดค่าจ้างแม้แต่บาทเดียว และไม่ต้องบอกชื่อกูนะท่านบอกงี้ไม่ต้องบอกชื่อกูนะครับท่านจะสร้างให้แล้วท่านสร้างใช้เวลาสามปีเต็มๆครับ สามปีเต็มๆนะครับนะและเดี๋ยวผมจะบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าหลวงปู่เนี่ยนะครับได้มอบหลักฐานให้ผมเนาะ เนาะเหมือนกับเนาะเนี่ยภาษาเขมรนะเหมือนมรดกให้เรานะครับนะที่เป็นที่ยืนยันว่าท่านนะครับอยู่กับผมแล้วก็จะมาช่วยคนครับ และอย่างหนึ่งที่ท่านให้คือผงพุทธคุณนะครับผงพุทธคุณเนี่ยเคยได้ยินไหมถ้าใครติดตามหลวงปู่สวงเนี่ยท่านจะมีช็อกอ่ะที่เขียนเขียนโอ้โหเขียนกี่ปีขีดก็ไม่หมดอ่ะนะครับท่านจึงทำนะครับผงอิทธิเจพุทธคุณเนี่ยเอาไว้ช่วยคนสำหรับดาราหรือใครที่นักแสดงนะครับอยากจะมีเสน่ห์เก๋นะครับเรียกว่าเหมือนกับเนาะดึงดูดอะนะครับ นี่แหละครับท่านก็ให้ไว้ช่วยคน นะครับให้ไว้ช่วยคนไม่เท่านั้นครับ และ สุดท้ายท่านบอกว่าท่านจะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วอะนะสร้างหุ่นขี้ผึ้งเสร็จแล้วอะ เดี๋ยวคนจะไม่ว้าวท่านพูดล่วงหน้าไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะมีอภินิหารในหุ่นขี้ผึ้งนี้นะครับท่านก็ให้ผมไปเชิญดวงจิตเนี่ยนี่นี่คือคือพานดวงจิตหรือกล่องดวงจิตของท่านนะ นะผมไปที่นะวัดไผ่พัฒนาทำตามที่หลวงปู่ท่านนิมิตและบอกไว้นะครับและเรื่องมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นนะคือ เรามีภาพนะยืนยันมี คนที่ไปรับ นะครับในเหตุการณ์นะครับเดี๋ยวผมจะส่งให้ทุกสำนักเลยนะเอาไปยืนยันการันตีเลยนะวันแรก before after วันแรกไม่มีครับไม่มีหนวดเขาที่จะขึ้นได้ คุณอาจจะคิดว่าเอ๊ะ มันเป็นเรื่องที่เกจิคนโน้นเกจิคนนี้ ที่มรณภาพเล็บขึ้นได้พระธาตุขึ้นได้เออปีเส้นผมงอกได้อันนั้นคือเกจิเพราะว่าเขามีอะไรเขามีเซลล์ไงนะถูกไหมนะมนุษย์มันมีเซลล์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรียกว่าเกี่ยวกับอภิญญาของท่านถูกไหมครับแต่เหนือกว่านั้นนั่นคืออะไรครับนี่คือหุ่นขี้ผึ้งนะคุณคิดก่อน หุ่นขี้ผึ้งไม่มีตัวตนนะครับคือไม่ไม่มีเซลล์ไม่มีอะไรนะครับแต่นะครับขออนุญาตนะ ดูนะครับ หนวดเขาเป็นเส้นเลยครับเนี่ยเป็นเส้นเลยครับคิ้วนะครับนี่คือสิ่งที่ ปาฏิหาริย์เหนือปาฏิหาริย์ เขาถึงพูดกันว่าหลวงปู่สวงพระเหนือกาลเวลานะครับนั้นนะผมนะกำลังจะสร้างนะครับเรียกว่าสำนักปฏิบัติสมาธิพลังจักรวาลเนาะของหลวงปู่สวงเนี่ยเขาเรียกว่านะสำนักนะปฏิบัติธรรมนะครับบารมีหลวงปู่สวงนะครับอยู่ที่ หนองเสือปทุมธานีคลองสิบเอ็ดนะนั่นก็ใครนะครับที่ เป็นโรคภัยไข้เจ็บใครที่มีแต่ความทุกข์อ่ะใครที่แบบว่า ทำมาค้าไม่ขึ้นก็อยากจะให้มารอดใต้ฐานปู่เนี่ยจะได้มีโชคแล้วเราไม่ต้องพูดถึงนะหลวงปู่สวงเราไม่ต้องพูดถึงนะถูกไหมหลวงปู่สวงเนี่ยท่านให้หวยโคตรแม่นเลยอ่ะ อันนี้คนไทยต้องคนไทยปฏิเสธไม่ได้อ่ะเนาะมันเป็นความหวังนะครับเดี๋ยวผมจะบอกให้อย่างนี้ด้วยว่านะครับอาจารย์ที่ที่ที่อยู่ข้างๆผมเนี่ย
ค่ะ
นะท่านก็เรียกว่าอะไรครับท่านก็ ได้โชคมากมายกับหลวงปู่องค์นี้ฮะ
ค่ะ
อ่ะเราพูดตรงนี้นะครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์แม่จิตนะคะ ที่แบบว่าศรัทธาบารมีปู่สวงเพราะว่าอะไรไหมคะ เพราะว่าหลวงปู่สวงให้ถูกลอตเตอรี่เยอะมากๆเลยค่ะพออธิษฐานจิตบอกปูปูเนี่ยสองตัวล่างก็ถูกแล้วสามตัวหน้าก็ได้แล้วสามตัวหลังก็ได้แล้ว แต่ขาดหกตัวยังไม่ได้เลย ขอหกตัวเรียงๆแล้วก็มีคนมาขายลอตเตอรี่อะค่ะเขาจะจะไปแล้วบอกก็เรียกบอกมาอยู่กันมาอยู่กันขอดูหน่อย
อืม
พอมองเห็นเลขค่ะศูนย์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 สี่หนึ่งเอาเฉยเลยสามใบ ถูกรางวัลที่สี่ค่ะแสนสองสามใบนะคะ แล้วหลังจากนั้นท่านก็ให้ถูกตลอดเลยถูกลอตเตอรี่อะรางวัลที่สี่รู้สึกว่าสองครั้งที่ห้าหนึ่งครั้ง แล้วก็สามตัวเยอะมากมาย แล้วก็ปู่สวงก็จะแบบ มาแบบว่าเหมือนสื่อกับหลวงปู่สวงได้ค่ะ จะเห็นเลขที่แข้งหลวงปู่อะค่ะ แบบเห็นตลอดว่าจะลอยขึ้นมา แล้วงวดที่ออกแปดเจ็ดสามอะค่ะ ข้างล่างบอกเจ็ดสามแล้วไปเห็นที่แข้งหลวงปู่แปดเจ็ดสามแล้วบอกข้างบนขอให้ออกเจ็ดสามนะหลวงปู่ปาฏิหาริย์เกิดค่ะ ออกข้างบนอีกแปดเจ็ดสามถูกบนถูกล่างเลยค่ะได้มาหลายแสนเลยค่ะ ก็เลยศรัทธาบารมีหลวงปู่สวงก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออหลวงปู่สวงนี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภค่ะ
และมีมากกว่านั้น บางคนบอกเฮ้ยโชคลาภอย่างเดียวเหรอ สิ่งมหัศจรรย์มากกว่านั้นมีไหม ผมอยู่วงเวียนใหญ่นี่นะ ไม่ว่าจะอามา อาซอคุณยายคุณย่านะครับ ผมอยู่ตรงนี้นะสิบกว่าปีแล้วนะครับสิบกว่าปีแล้ว มีวันหนึ่ง อาซอคุณยายคุณย่าเตรียมของใส่บาตรครับอยู่หน้าร้านผม แต่เขาบอกว่าไงครับเขาบอกว่าอาจารย์อาจารย์อภะธุดงค์มาซ่อนในร้านเหรอเพราะอะไรเพราะว่าเนาะเคยใส่บาตรกับท่านแล้วท่านหายเข้าไปในร้านใส่บาตรกับท่านท่านหายในร้านคือผมต้องบอกก่อนนะว่าร้านของผมเนี่ยเนาะคือผมไม่ได้อยู่นะครับเป็นอาคารจีนนะเหมือนตึกแถวอะแล้วก็ปิดเหล็กออกมา ท่านก็ทะลุเข้ามาแล้วอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็มีอามานะครับแล้วคุณยายคุณย่าเนี่ยหลายคนเลยเขาบอกว่าเขามารอใส่บาตรกับหลวงตาแก่ๆเนี่ย เนาะอาจารย์ไปซ่อนไว้ไหน ผมก็รู้ทันทีแล้วว่าหลวงปู่สวงแน่เลย ผมก็ ลองให้เขามาดูว่าคนคนนี้ใช่ไหมผมก็เปิดประตูปุ๊บปุ๊บปุ๊บมาว่ากราบเขาบอกเฮ้อเขายังคิดอยู่นะครับ ว่าหลวงปู่เนี่ยทำไปแกล้งนะนั่งเฉยๆแล้วไม่พูดไม่คุยเขายังไม่เชื่อนะเขายังคิดว่าแบบว่าเฮ้ยหลวงปู่มานั่งเฉยๆอะไม่พูดอะทำตัวให้แข็งๆไม่พูดผมบอกไม่ใช่นี่คือหุ่นขี้ผึ้งตั้งแต่นั้นโอ้โหตอนนี้ก็โจทย์จันไปเลยวงเวียนใหญ่ก็โจทย์จันกันเลยนะครับเป็นแบบนี้เรื่องราวของหลวงปู่สวงเนี่ยมันยังมีอภินิหารมากมายจริงๆและผมก็นะกำลังจะสร้างเนี่ยเมื่อกี้ที่พูดแล้วนะครับที่ หนองเสือปทุมธานีคลองสิบเอ็ดนะครับนั้นใครจะแวะเวียนไปก็ได้และผมมีโครงการนะครับมีโครงการที่จะสร้างหลวงปู่สวงใหญ่ที่สุดในโลกเพราะว่าเป็นนิมิตที่หลวงปู่มาให้เราสร้างนะครับนั้นใครนะครับอยากจะร่วมหรืออยากจะมารอดใต้โลงเนี่ย หรืออะไรก็แล้วแต่นะ เพื่อจะทำให้เกิดโชคลาภสิริมงคลกับตัวเราครอบครัวเรางานงานของเราต่างๆ ที่มันแย่ให้มันดีขึ้น ก็ลองโทรเข้ามานะครับ ที่เบอร์ของอาจารย์เนาะให้เบอร์ตรงไปเลยเนาะนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก หก เก้า อย่างนี้ครับ ใครไม่เชื่อไม่ว่าครับ แต่ขอให้คุณเปิดใจลองมาพิสูจน์นะครับ ลองมาพิสูจน์นะครับ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ถามว่าถ้าคุณเปิดใจและชีวิตคุณดีขึ้นคุณเอาไหมล่ะครับ คุณมีโชคลาภมากขึ้นคุณเอาไหมครับ คุณมีการงานที่ดีคุณเอาไหมครับ แต่ถ้าเกิดคุณปิดใจแล้วคุณไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อตัวเรากูดีอย่างเดียว แต่ทำอะไรก็เจ๊งทำอะไรก็ผิดพลาด คุณจะเอายังไง ลองเปิดใจครับ จะมีหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่คุณยังไม่รู้แค่คุณเปิดใจครับนะครับ ลองเปิดใจแล้วมา ผมนะการันตีได้นะครับ ว่าถ้าคุณมาไหว้หลวงปู่สวง ไม่มีผิดหวังครับ มีแต่กำไรบวกกำไรโคตรๆครับ